กลับมาในช่วงของรายการโรงพักระวังภัยครับความเดือดร้อนของประชาชนยังไม่หมดไปนะครับหลังจากที่ชาวบ้านในอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับร้องเรียนมายังรายการโรงพักระวังภัยครับว่าโจรอาละวาดหนักเข้าไปงัดห้องพักของผู้ที่พักอาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์นะครับสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้ที่พักอาศัยเป็นจำนวนมากนะครับหลังจากนั้นคุณปรีชาศาสตร์สอนพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.บางปะอินลงไปตรวจสอบเพื่อแกะรอยติดตามจับกุมคนร้ายครับลองไปติดตามครับ
ประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนที่อาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์แห่งนี้นะครับ ปรากฏว่าถูกโจรครับ มาลักทรัพย์ไปมางัดห้องไป ในขณะเดียวกันนะครับ ภาพถ่ายเป็นกล้องวงจรปิดนั้นสามารถบันทึกภาพโจรลักษณะนี้ได้ท่านผู้ชมลองดูให้ดีๆนะครับว่าคนร้ายคนนี้หน้าตาเป็นอย่างไร แม้จะสวมหมวกกันน็อกอำพรางหน้าตาบ้าง แต่ก็พอจดจำตำหนิรูปพรรณบางส่วนได้นะครับ คดีนี้ครับความคืบหน้านั้น ผมว่าทางตำรวจพื้นที่ตรงนี้จะต้องมีคำตอบครับว่าคนร้ายนั้นลักษณะท่าทางอย่างนี้ตำรวจติดตามไปได้อย่างไรบ้างครับ คนร้ายนะครับเข้ามาในบริเวณอพาร์ตเมนต์แห่งนี้ครับหลังจากนั้นก็จอดรถบริเวณนี้ใช่ไหมครับคุณป้าครับ
จอด
เข้ามากันกี่คนมาไงคุณป้า
สองคนสองคนผู้หญิงผู้ชายค่ะ
จอดรถตรงนี้เลย
ตรงเนี้ย
ครับ
แล้วก็เดินผู้ชายเดินไปก่อน
อ๋อเป็นผู้หญิงคนหนึ่ง
ค่ะผู้ชายคนหนึ่ง
แล้วก็ผู้ชายคนหนึ่ง
ผู้หญิงนี่ใส่แว่นตา
ครับ
ลักษณะเหมือนขาเดินไม่เท่ากัน
ผู้หญิงใช่ไหมครับ
ที่เดินนะค่ะผู้หญิงเดินตามผู้ชายก็เดินเดินเหมือนเดิน
ผู้ชายล่ะครับ
เดินแอ๊กแอ๊กอ่ะเดินกลางแบบนักเลงอย่างนั้นอ่ะแต่ใส่เสื้อคลุมทั้งสองคน
อืม ครับ
ของทางเจ้าที่ตำรวจนะครับ
ครับ
ก็สอดส่องดูแล ความสงบเรียบร้อยในพื้นที่นะครับทางในของคุณป้าเนี่ยก็มาดูคุณป้าก็ระมัดระวังป้องกันดี
ครับ อือฮึ
100% แล้วล่ะครับเพียงแต่ว่าในช่วงนั้นมันเป็นช่วงสบโอกาสของคนร้ายพอดีว่าปกติเนี่ย
ครับ อืม
คุณป้าก็จะนั่งเฝ้าอยู่ที่อาคารนี้
อะฮะ
แล้วก็ระบบก็จะมีคีย์การ์ดอยู่แต่ว่าในวันนั้นเนี่ย
ครับ
อาจจะเป็นที่ว่าด้วยความเคยชินที่คุณป้าก็เดินออกตรวจเดินอะไร
อืม
แล้วก็มีลูกค้ามาดูห้องคุณป้าก็เลยออกไป
ครับ
เป็นจังหวะที่คนร้ายเข้ามาแล้วไม่มีคนนั่งอยู่เขาก็เลยสามารถที่จะเดินขึ้นไปโดยที่
อืม ครับ
ไม่ต้องผ่านระบบกุญแจ เพราะว่าประตูนี้ปกติคุณป้าก็จะนั่งอยู่
นี่เป็นระบบการป้องกันของเจ้าของอพาร์ตเมนต์ครับท่านรองคิดว่าการป้องกันและการช่วยการป้องกันนั้นคิดว่าอย่างนี้เป็นไงบ้างครับรอง
ก็ผมได้ตรวจสอบดูแล้วนะครับ
ครับ
ก็ดีในระดับหนึ่งเพราะว่าหนึ่งทุกอย่างเราจะต้องเตือนกัน
ครับ
สังคมจะต้องเตือนกันว่าเอ๊ะบางคนด้วยความเคยชินของบางคนก็คือของบางอย่างก็วางไว้แล้วตัวเองไปเข้าห้องน้ำกลับมาของหาย
อืม ครับ อืม ครับ
อย่างเงี้ยก็คือไม่ได้ป้องกัน
ไม่ได้ป้องกันฮะ
ครับ
นี่เขางัดห้องไหนครับป้า
ถ้าห้องนี้กับห้องนี้
สองห้องนี้ใช่ไหม
สองห้องนี้แต่ของห้องนี้เป็นห้องที่เสียหายเยอะคือเขาเอาพระไปทั้งพวงเลย
อ๋อคือคนผู้หญิงที่เขาอ๋อนี่คนนี้ใช่ไหมเจ้าของห้องเดี๋ยวนะ
นี่
อันนี้คือเจ้าของห้อง
ใช่ค่ะ
ครับห้องนี้ถูกงัดอ่ะเดี๋ยวนะอ่ะค่อยๆนะ ท่านรองครับ
ครับ
ล็อกเยอะแล้วฮะ
ครับ
พอไหมฮะ
ก็พอแล้วครับ
ระบบการล็อกนี่โอเคแล้วนะ
โอเคครับเพราะว่าล็อกถึง
นี่คุณป้าทำเพิ่มคุณป้าทำเพิ่มเติมให้หรือว่าเจ้าของห้องทำเองฮะ
อ๋อ อันนี้เจ้าของทำค่ะ
ทำเพิ่ม
อ๋อนี่หลังจากที่ถูกงัดเหรอฮะ
ค่ะ
หลังถูกงัดก็เลยทำเพิ่มเติมขึ้นมา
ค่ะ
ครับนี่นะ ปกติคือจะมีอันนี้อันเดียว
ปกติแล้วเนี่ยมันจะไม่เกิดเหตุไงเพราะน้องนี่เขาอยู่ที่นี่มาตั้งแต่เปิดหอพัก
แล้วก็ลูกบิด ครับ
ปกติคืออย่างนี้ครับ
เนี่ยค่ะ
ปกติคืออย่างนี้นะมีลูกบิด
คือตอนนี้ก็เป็นอย่างนี้แต่ว่าเขาเอามีตัวชุดล็อกมาครอบแล้วก็ใส่กุญแจ
แล้วก็มี
ปกตินี่ล็อกแค่นี้ค่ะ
ก็คือถอดชุดล็อกมาก็จะเป็นลูกบิดอย่างนี้ครับ
ครับ ถ้าเรามีข้อแนะนำอะไรเกี่ยวกับระบบการล็อก
ก็นี่ถือว่าล็อกสมบูรณ์
ถือว่าสมบูรณ์แบบที่สุดแล้ว
100% แล้วนะ
เชิญครับ
เรารื้อของบริเวณหิ้งพระแล้วก็ ตู้เสื้อผ้าค่ะ
เดี๋ยวนะลองไม่นั่งก็ได้เดี๋ยวผมเดินก่อน อันนี้คือมันรื้อตรงไหนครับที่เข้ามา
นั่น จะรื้อออกหมดเลยค่ะตรงเนี้ยโซนเนี้ย รื้อกองไว้ตรงนี้ค่ะ
นี่เป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่เป็นลูกค้าของคุณป้าท่านนี้แหละครับปรากฏว่ารถมอเตอร์ไซค์จอดอยู่ด้านล่างครับแต่ว่าคนร้ายได้ทำการลักไปนะครับรถจอดอยู่ตรงไหนครับน้องครับ
ตรงนี้ครับ
ตรงนี้นะฮะแล้วก็หายไปตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
นานแล้วครับ
นานแล้ว
ประมาณ 19 หรือ20
<laughs> แล้วไปแจ้งความกับตำรวจแล้วตำรวจว่าไง
เราว่าจะตามเรื่องให้นะครับ
จะตามเรื่องให้
ครับ
ได้ไหมได้เบาะแสอะไรไหม
ตอนนี้ก็ ไม่มีวี่แววแล้วครับ
ท่านรองจะแนะนำอย่างละเอียดเลยนะครับว่าวิธีการล็อกรถไม่ให้
ครับ
ถูกคนร้ายโจรกรรมนั้นต้องทำไงบ้างอ่ะในกรณีนี้มาถึงปุ๊บมาเอาอันนี้มอเตอร์ไซค์ก่อนนี่ล็อกคออันนี้ถูกไหมฮะ
อย่างมอเตอร์ไซค์นะครับ ครับ ครับ ครับไอ้ล็อกคอเนี่ยมันจะมีแค่เหล็กแท่งเดียวซึ่งเป็นเหล็กหล่อกระแทกแรงๆมันก็หักแล้วครับ
อันนี้ถูกนี่ถูก ครับ
มันก็คือเป็นแค่เดือยเข้าไปกั้นไม่ให้ไอ้นี่มันโยก
ครับ อือฮึ
แค่นั้นเอง
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้มันแทบจะป้องกันอะไรได้ลำบากยากเพราะว่าแค่ที่เราเห็นในภาพข่าวอื่นเขาแค่กระชากเรื่องนี้แรงๆ
ไม่ได้เลย ยากเลย อืม อืม
หรือถีบหรือแค่รถล้มมาเนี่ยมันหักแล้ว
อืม
คือดึงมอเตอร์ไซค์ล้มมาเนี่ยกระแทกโป๊ะอันนี้ไอ้เหล็กนี้หักแล้ว
ครับ แล้วล็อกที่ดีทำไงดีสำหรับมอเตอร์ไซค์
ล็อกที่ดีนะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะมีที่ขาตั้งบางคนเขาก็ไปทำเสริมนะครับ ล็อกไว้ตรงเนี้ยเชือกแล้วก็
คือมันก็ขาตั้งคู่ใช่ไหมฮะเดี๋ยวงั้นในกรณีตั้งคู่นะเดี๋ยวผมจะลอง
ครับตั้งคู่ แต่ว่าอันนี้ไม่รู้ว่า
ทดลองดูนะ อันนี้ตั้งคู่ปุ๊บทีนี้
ก็จะมีล็อกเข้าไปข้างๆบางรุ่นเขาก็จะมีห่วงล็อกนี่ก็มีนี่คันนี้ก็มีเนี่ย
ล็อกเสริมยังไงครับ อ๋อนี่คือ อันนี้คันนี้มี
นะครับล็อก
ท่านผู้ชมครับตรงนี้ฮะ
เพราะว่ารถเนี่ยถ้าไม่เอาขาตั้งไปมันก็ไม่สามารถจะเข็นไปหรือไปอะไร
เป็นห่วง อันนี้คือเรียกว่าขาตั้งระบบล็อกที่ขาตั้งนะฮะคือถ้าเกิดสวมกุญแจเข้าไปตรงนี้ปุ๊บ
ครับ หรือไม่บางคนเขาก็ล็อกที่สเตอร์
ถ้าสวมตรงนี้ปุ๊บก็
ก็เอาขาตั้งลงไม่ได้
เรียกว่า เอาทั้งลงไม่ได้มันก็ขับรถมอเตอร์ไซค์ไปไม่ได้แล้ว
ก็คือถึงจะจูงหรือจะเข็นไปก็ไม่ได้
ตรงนี้นะครับท่านลองแนะนำนะครับว่าวิธีการล็อกขาตั้งเป็นวิธีการหนึ่งที่ช่วยได้ ระบบการป้องกันไม่ว่าจะเป็นเจ้าของอพาร์ตเมนต์ เจ้าของห้องในขณะเดียวกันเรื่องของเจ้าหน้าที่ตำรวจครับให้คำแนะนำทุกอย่างครับเชื่อว่าเป็นผลดีอย่างแน่นอนนะครับ
ล่าสุดครับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.บางปะอินสามารถติดตามจับกุมคนร้ายรายนี้มาดำเนินคดีได้แล้วครับหลังจากที่ไปตระเวนก่อเหตุในพื้นที่เป็นจำนวนมากนะครับลองไปติดตามชมกับคุณวัชราตาคำครับ
จากที่รายการโรงพักระวังภัยสถานีข่าว 24 ชั่วโมงของเรานะครับนำเสนอโจรหอพักซึ่งขึ้นไปขโมยทรัพย์สินในหอพักในพื้นที่อำเภอบางปะอินก็คือหอพักโชติรสนั่นเองนะครับหลังจากวันนั้นถึงวันนี้ครับล่าสุดเจ้าหน้าที่ตำรวจทำการจับกุมได้แล้วและนำตัวผู้ต้องหาทั้งสองคนไปทำแผนและวันนี้มีการนำมาแถลงข่าวที่สถานีตำรวจภูธรบางปะอินแห่งนี้ครับผมจะพาไปติดตามประเด็นนี้ครับ
สืบเนื่องจาก มี คนร้ายนะครับเป็นชายหญิงนะครับ ใช้รถจักรยานยนต์เป็นพาหนะนะครับตระเวนลักทรัพย์ นะครับตามหอพักในเขตอำเภอบางปะอินนะครับ ต่อมานะครับจากการสืบสวนเนี่ยนะครับ สืบทราบว่า นะครับนายประสิทธิ์นะครับหรือโอปอหรือเอกนะครับตาลเกตนะครับอายุ 43 ปีนะครับ อยู่ตำบลแม่ลาอำเภอบางระจันจังหวัดสิงห์บุรีและนางสาวสุธิสาหรือนุกชัยศรีนะครับอายุ 29 ปีนะครับ อยู่ตำบลเมืองหม้ออำเภอเมืองจังหวัดแพร่นะครับเป็นสามีภรรยากันนะครับได้รับว่า ได้ตระเวนลักทรัพย์สินตามหอพักในเขตอำเภอบางปะอินนะครับ จำนวนหลายคดีนะครับ เท่าที่ทราบนะครับคดีแรกนะครับลักทรัพย์ ครับหอพัก KKS นะครับ เมื่อวันที่ 18 มีนานะครับ 2554 นะครับเวลาประมาณเที่ยงนะครับทรัพย์สินที่ได้ไปก็มีสร้อยคอทองคำหนักนะครับ1 บาทจำนวน2เส้น สร้อยข้อมือหนัก2สลึงจำนวน1เส้นนะครับแหวนทองคำหนัก1สลึงจำนวน1วงนะครับ แล้วคดีที่2นะครับ ลักทรัพย์หอพักโชติรสนะครับจำนวน3ห้องนะครับทรัพย์สินที่ได้ไปเนี่ยก็มีเหตุเกิดเมื่อที่2 พฤษภานะครับ 2515 นะครับ ทรัพย์สินที่ได้ไปก็มีพระร่วงรางปืนจำนวน1องค์เหรียญพระหลวงปู่แหวนจำนวน1องค์นะครับเหรียญศาลหลักเมืองศรีเทพจำนวน1เหรียญนะครับแล้วก็เหรียญชุดรวยทรัพย์จำนวน1เหรียญนะครับ มีโทรศัพท์มือถือ1เครื่องนะครับและเงินสดจำนวน 1,500 บาทหลบหนีไปครับ ต่อมาในคดีที่3นะครับได้ลักทรัพย์หอพักนิตยานะครับเข้าไปลักทรัพย์4ห้องนะครับเหตุเกิดวันที่8พฤษภานะครับเวลาประมาณเที่ยงเช่นเดียวกันนะครับทรัพย์สินที่ได้ไปก็มีโน้ตบุ๊กนะครับจำนวน1เครื่องนะครับแอร์การ์ดจำนวน1อันนะครับกระปุกออมสินจำนวน1กระปุกนะครับกระเป๋าสะพายนะครับแล้วก็หลบหนีไปนะครับ คดีที่4นะครับ ลักทรัพย์หอพักบางปะอินอพาร์ตเมนต์นะครับ ได้เข้าไปลักทรัพย์4ห้องนะครับเหตุเกิดเมื่อวันที่8พฤษภานะครับต่อเนื่องกันเลยนะครับเวลาประมาณบ่าย 2นะครับ ทรัพย์สินที่ไปก็มีกระปุกออมสินมีเงินอยู่ประมาณ1,000นะครับมีธนบัตรรัฐบาลประมาณ1,000แล้วก็พระเครื่อง ประมาณ30องค์นะครับ ในชั้นจับกุมเนี่ยนะครับผู้ต้องหาก็ให้การรับสารภาพนะครับ ยังได้มีพฤติการในการทำผิดอีกหลายครั้งนะฮะแต่จำไม่ได้ว่าเมื่อใดเวลาใดนะครับเพราะ เข้าไปลักทรัพย์บ่อยมากนะครับ และยอมรับว่าได้นำทรัพย์สินไปซุกซ่อนไว้ที่บ้านเลขที่15นะครับหอพักอารีนะครับหมู่13ตำบลคลอง1อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีนะครับ ซึ่งเป็นห้องที่นายประสิทธิ์ผู้ต้องหาเนี่ยไปเช่าอยู่มาหลายปีแล้วนะครับจากการตรวจค้น ห้องพักนะครับ ตรวจพบนะครับโทรศัพท์มือถือต่างๆนะครับอีก25เครื่องนะครับนาฬิกาข้อมืออีก15เรือนนะครับคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก4เครื่องกางเกงยีน15ตัวนะครับกล้องถ่ายรูป3เครื่องเครื่องเล่นเกม2เครื่องฮาร์ดดิสก์2ตัวนะครับเครื่องเล่น DVD จำนวน1เครื่องเครื่องประดับเงินสร้อยมุกต่างหูนะครับมีเครื่องเล่น DVD นะครับ มีโทรศัพท์นะครับมีกระเป๋าสตางค์พระเครื่องอีก80กว่าองค์นะครับแว่นตาแอร์การ์ดและนอกจากนี้ยังพบอาวุธปืนลูกซองสั้นแบบไทยประดิษฐ์จำนวน1กระบอกนะครับเป็นขนาดเบอร์12นะครับ พร้อมด้วยกระสุนจำนวน2นัดครับ โอ้ย ตะเวนลักมาเยอะมาก
พฤติกรรมเป็นไงครับผู้การครับ
ทำอาชีพอะไรเนี่ยฮะ
พฤติกรรมของคนร้าย
คือเขาจะตระเวนไปตามหอพักนะครับแล้วก็ถ้ามีโอกาสก็จะใช้ไขควงที่เขานำติดตัวมาด้วยนะครับไขเข้าไปในลูกบิด เป็นยังไงนะ งัดอย่างเงี้ยเหรอ
ครับ มัน
แค่นี้ออกแล้วเหรอ
ก็ย่นไปย่นมาเขาหลุด
อ๋อ
ครับอันเนี้ย
แล้วลูกบิดอะ
บิดบางที
ลูกบิดที่ดันเข้าไปเลยเหรอ
ก็ดันเข้าไป
ฮะ อ๋อ
คุณผู้ชมครับพฤติกรรมของคนร้ายที่เข้าไปขโมยทรัพย์สินตามหอพักต่างๆนั้นใช้ไขควงเพียงอันเดียวเท่านั้นนะครับในการไปงัดกุญแจตามหอพักต่างๆคนร้ายทั้งสองคนบอกว่าใช้ไขควงตัวนี้นะครับงัดกับแม่กุญแจในลักษณะแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับและอีกกรณีหนึ่งหากเป็นลูกบิดกุญแจนะครับก็จะใช้ไขควงตัวนี้ยัดเข้าไป อย่างลูกบิดกุญแจและใช้มืออีกมือหนึ่งกระแทกเข้าไปเพื่อที่จะให้กุญแจหรือว่าลูกบิดตัวนั้นสามารถที่จะเปิดเข้าไปเอาทรัพย์สินภายในห้องออกมาได้ครับ ครับนี่คือรถที่2ผู้ต้องหานำไปก่อเหตุในการขโมยทรัพย์สินตามหอพักต่างๆในพื้นที่อำเภอบางปะอินนะครับนอกจากนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็มีการตรวจยึดไว้พร้อมกับของกลางต่างๆที่วางอยู่บนโต๊ะนี้นะครับ ครับนี่ก็เป็นอีกผู้เสียหายนะครับซึ่งพักอาศัยอยู่อีกหอหนึ่งซึ่งชื่อว่าหอพักนิตยา ของที่เขาขโมยไปนี่คืออะไรครับ
มีโน้ตบุ๊กอะค่ะ air card แล้วก็เป็นเงินจำนวนหนึ่ง
ในนี้มีไหมครับ
ไม่มีค่ะ
ไม่มี
ไม่มีอะไรเลยมีแต่เป้เหลือแต่เป้อย่างเดียว
ไม่มีอะไรเลย มีแต่กระเป๋า
ใช่
คอทองคำ1 บาท2 เส้นครับ
ครับผม
ครับแล้วก็สร้อยข้อมือ50 ตังค์ครับ 1 เส้นครับแล้วก็แหวนอีกครับ
อ่า
ครับ
ครับ
สลึงหนึ่งวงหนึ่งค่ะ
ของที่หายไปในวันนั้นคือมีอะไรบ้างครับในห้องเรา
มีโทรศัพท์เครื่องนี้
โทรศัพท์
อยู่ไหน
ข้างไหนครับพี่ชี้เลยครับ
อ่ะใส่เก็บไว้แล้วป่ะนี่เครื่องนี้
โทรศัพท์เครื่องนี้นะครับ
เครื่องนี้
เครื่องนี้แล้วก็
แล้วก็กระปุกออมสินไม่มีแล้ว
กระปุกออมสินตรงนี้ไม่มีแล้ว พระก็ไม่มี
พระพวงหนึ่ง มี องค์ใหญ่องค์หนึ่งแล้วก็องค์เล็กอย่างเงี้ยเต็ม9
ครับ
องค์
ที่ตำรวจก็คือนำมาหมดแล้ว
หมดแล้วไม่มีแล้วหรือมันจะเหลือแต่กางเกงในแล้วที่บ้านมันไม่มีแล้วเหลือแค่นี้แหละเท่าที่
อ่า
ไม่หรอกมันต้องเอาไปปล่อยที่ไหนสักอย่างสัก
เห็นนี่แหละ ไอ้นั่นส่วน
ครับ
แห่งหนึ่งอ่ะ
นั้นไม่รู้เราไม่รู้ตอนนั้นนะเขาไปปล่อยที่ไหนแต่ว่าเอามาหมดเลยทุกอย่าง ในบ้านแทบไม่มีอะไร
อ่า
เพราะว่าไม่มีเลยของหนูอะที่หนูดูอะ
ตัวนี้ใช่ไหมครับที่เป็นตัวเดียวที่ใช้ในการงัดแงะห้อง ใช่ไหมครับ ไม่มีอันอื่นแล้วนะมีไขควงอย่างเดียวนะ
ไขควงกับเมีย
น้องพี่ถามนิดนึงถามอีกหน่อย ของกลางที่ของห้องที่210 219นะที่เอาไปอ่ะพระพวงนั้นอ่ะน้องเอาไปไว้ที่ไหนน้องบอกมาเลย
ไม่มีอะไรก็มีอยู่แค่นี้
อันนี้มันไม่ใช่
ไม่รู้ครับเขารวบมาแล้วกันผมไม่ได้ไปไหนครับ
น้องบอกมาตรงๆเถอะ
ก็ตรงๆครับผมพูดตรง
พี่จะบอกนะว่าน้องก็หน้าตาผิวพรรณดี นะก็คือว่าทำอย่างอื่นเถอะอย่ามาทำอย่างนี้เลยของกลางก็ยังไม่ได้เนี่ยน้องบอกมาเลยว่าเอาไปไว้ตรงไหน
มันไม่มีมันก็มีได้ไปแค่นี้
อันนี้มันไม่ใช่ค่ะ
เขารวบมาได้ครับ
สวัสดีค่ะ
เพราะผมไม่ได้ไป
น้องจะได้ บุญขึ้นมาหน่อยว่าขอของกลางคืนให้เขาเหอะเพราะ ไอ้มูลค่านะมันก็ประมาณไม่ได้แต่มูลค่าทางจิตใจมันเยอะนะ น้องสงสารคนท้องเจ้าของเขาท้องอยู่อ่ะเขาก็อยากได้คืนขอคืนให้เขาเถอะ
ครับมีแฟนผมก็ แฟนไว้
ไม่มีเลยสักองค์
อันนี้มันไม่ใช่ของเขาอ่ะเขาก็ไม่อยากได้คืนไปหรอก
ไม่ใช่ของเราเราก็
น้องผู้หญิงน้องคุยหน่อยสิคะ เอาไปไว้ตรงไหนจะได้ไปตามคืน
ผู้หญิงไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้ได้ไงวะ วงจรปิดก็มีแกก็เห็นเข้าไป
น้องบอกหน่อยเถอะจะได้ไปตามคืน
ไหนๆก็คนบางระจันนะพูดไว้
นะ เออ
พระไม่อยู่แค่นี้รูปมาแค่นี้
ไม่ใช่อันนี้มันไม่ใช่ของเขาอะค่ะแต่โทรศัพท์มาได้แล้วเขาจำได้น้องบอกเถอะ
ผมได้มาแค่นี้ครับผมไม่เอาไปไหนเลย
มันไม่ใช่อะมันไม่ใช่ของเขาอะเขาก็ไม่อยากได้ นะนึกว่าเอาบุญ ให้กับเด็กที่จะเกิดเพราะว่าปู่เขาก็ให้ มาให้ไว้ให้หลานเขาอะ
ไม่รู้แต่ต้อง
นี่ทรัพย์สินที่มันได้คืนนะถ้าคืนให้ผู้เสียหายเขาได้มันได้รับส่วนลดหย่อนผ่อนโทษนะรู้เปล่า
ครับผมครับ ครับรู้อยู่ก็
เราก็บอกไปสิว่ามันเอาไว้ตรงไหนเขาได้ไปคืนเขาได้ไปถ่ายคืนได้
อยู่แค่นี้ไม่ได้ไปไหนเลยพระผมไม่ได้ไปปล่อยไหนเลย คือพระผมไม่ได้ปล่อยไหนก็แขวนไว้บนหิ้ง
นี่นะครับสองสามีภรรยานะครับนายประสิทธิ์แล้วก็นางสุนิสานะครับซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มีการนำสองผู้ต้องหารายนี้มาทำแผนบริเวณหอพักซึ่งคาดว่าเป็นอีกหนึ่งหอพักนะครับที่สองคนร้ายนี้เข้ามาขโมยทรัพย์สินภายในหอพักแห่งนี้นะครับ
ไปเข้าไป เข้าห้องนี้ไหม ไป ไหนเอาทองอยู่ตรงไหน เอาทองอ่ะ เอาทองอยู่ตรงไหน ผู้หญิงเขาด้วยเอามา
นี่มานี่ ใกล้ๆนี่หันหน้ามา หันหน้าทางโน้นหันหน้ามาอย่างงี้หันไปทางโน้น
ผู้ต้องหาสองรายนี้เข้ามาก่อเหตุในหอพักแห่งนี้กี่ครั้งครับ
ครั้งนี้เป็นครั้งที่สอง
ครั้งที่สอง
ครั้งที่สอง
ห้องที่ขึ้นไปเมื่อสักครู่นี้
ครั้งแรกนั่นที่ขึ้นไปสักครู่นี้ครั้งแรกฮะ
ครั้งแรกนะครับแล้วก็ครั้งอีกสองก็คืออีกห้องหนึ่ง
ครั้งแรกครับ อีกห้องซึ่งยังไม่ทันได้เข้าฮะแต่นี้พอดีแฟนเขาเดินตามไปเห็นก่อน
ครับ
ตอนมันจะมีอยู่ช่วงเช้าเมื่อครั้งที่แล้วเขาเข้าไปเนี่ยตอนกลางวันตอนนั้นกลางวันเรายังไม่ได้ใส่กุญแจ
ครับ
แต่มาระยะหลังนี่พอมีเหตุการณ์เกิดขึ้นเราก็ใส่กุญแจตลอดทั้งกลางวันทั้งคืน
อืม
แล้วเมื่อครั้งที่แล้วที่เขามาเนี่ย หอพักเราเนี่ยช่วงเช้าเนี่ยประมาณ 5:30 เนี่ยจะมีคนเข้าออกบ่อย
ครับ
ก็จะเปิดประตูทิ้งไว้
ครับ
ช่วงนั้นแล้วเขาก็คงจะรู้ว่าเขาคงจะ มาสอบมาดูพฤติกรรมเขาคงหาช่องทางให้เขานะ
ครับผม
จนกระทั่งรู้ว่าช่วงเช้าเนี่ยทางเราเปิดอยู่เขาถึงได้เข้ามา
ครับขอบคุณมากครับ ชื่อประสิทธิ์
ครับ
สุนิสา
ค่ะ
นี่ก่อเหตุบ่อยหรือเปล่าเนี่ยทำบ่อยหรือเปล่าครับ
ไม่
นับได้ประมาณกี่ครั้งได้
นะ
ไม่ได้นับอะ
ไม่ให้ดูจึงไม่ให้ดู
ไม่ได้นับ
เอาถอดสร้อยมึงแต่แข็งๆเดี๋ยวถอดออกมาเลย สร้อยในคอ
ทำไมถึงเลือกที่จะก่อเหตุในลักษณะแบบนี้
ไม่ได้ไม่ให้ใส่ ถอดออก
ไปตามเขาอะ
ไอ้นี่มัน
ไปตามเขา
รัดคอตายเลยมึงอะ
คือเขาเป็นคนชักชวน
ถอดมา
ค่ะ
ประสิทธิ์ครับ เห็นบอกว่าเราเป็นคนชักชวนเขา
ใส่ในกระเป๋าไว้
ไปร่วมก่อเหตุนี่คือจริงหรือเปล่าครับ ใช่ไหมครับ
ครับผม
คือนี่คือตั้งใจที่อยากจะทำแบบนี้เลยหรือเปล่าครับเพราะว่าเห็นทำแล้วทำอีก ใช่ไหมครับ
เปล่าช่วงน้ำท่วมเฉยๆพี่
ช่วงน้ำท่วมเฉยๆไม่มีงานทำ
น้ำท่วมงานมันตกมันไม่มีงานทำ จ้ะ แค่นั้นแหละพอแล้ว
แล้ว ไม่คิดเหรอครับว่าถ้าทำแล้วคือมันเป็นความผิด
คิด
แล้วทำไมถึงเลือกทำอ่ะก็เพราะคือไม่มีงานทำแบบนี้เหรอครับ
เอาเฉพาะเดือนนี้กี่ครั้งอ่ะเดือนเดียวเนี่ย
เอาแล้วเอาเดือนเดียวพี่ทำกี่ครั้ง
ครั้งมีครั้งเลย
ครั้งหนึ่ง แล้วทำมาแล้วกี่เดือนครับ
ไม่ได้ทำเดือนสองเดือนไม่ได้ทำสักเดือน
ไม่ได้ทำทุกเดือน
เดือนละครั้ง
เดือนละครั้ง โอ้ตั้งหลังจากน้ำท่วมมันก็5-6 เดือนพี่ก็รอไป5-6 ครั้งสิถ้าเดือนละครั้ง
เฉพาะวันนั้นอ่ะที่บางปะอินเนี่ยสามอ่ะ
สามที่อ่ะ
สามหอวันเดียวอ่ะ หลังบ่ายมาหน่อยนึงอ่ะ
เอาพี่ลูกผู้ชายไหนๆก็ไหนๆเราพูดความจริงเลย
ก็ผมก็นั่นแหละวันเดียวผมไม่ได้ทำวันละไม่ใช่เดือนละครั้งมาคือไม่ได้เดือนละครั้งคือ
แล้ว
ครั้งหนึ่ง
ไหนๆก็คนไหนนะสิงห์บุรี
รู้แล้วผมแต่ผมไม่มีอะไรอยู่แล้ว ผมก็ยอมรับอยู่แล้วคือผมทำผมก็ยอมรับแล้วผมไม่ค่อยนั่นนะ
ท่านรองครับในเรื่องของการติดตาม2ผู้ต้องหานี้มาดำเนินคดีมีการติดตามยังไงครับถึงจับได้
ก็เราก็แจ้งทางหอพักประสานทางหอพักว่าถ้ามีเอาภาพจากกล้องวงจรปิดที่เราได้นะครับไปประสานไว้ว่าถ้าพบคนบุคคลลักษณะ แบบนี้
ครับ
ให้รีบแจ้งประสานเรามา
ครับ
แล้วก็เราก็เชื่อว่าคนร้ายก็น่าจะลงมือก่อเหตุ
อืม
ในลักษณะที่เคยก่อ
ครับ
หลายๆ หอพักมา
ครับ
จนกระทั่งเราได้พบแล้วเราก็ได้สืบสวนขยายผลจนไป เข้ารับแล้วก็พาไปค้นห้องพัก
ตอนนี้ผมเดินทางมาถึงหอพักโชติรสแล้วนะครับเพื่อที่จะมาคุยกับเจ้าของหอพักนะครับว่าหลังจากที่มีการจับกลุ่มคนร้ายได้แล้วทางคุณป้าเจ้าของหอพักจะมีมาตรการในการเพิ่มเติมความปลอดภัยอย่างไรบ้างครับคุณป้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณป้าครับหลังจากที่มีการจับคนร้ายได้ตอนนี้เรามีการเพิ่มเติมรักษาความปลอดภัยอะไรเพิ่มบ้าง
ก็เราก็จะแจ้งเตือน ลูกหอให้ช่วยกันระวัง
อืม ครับ
นะคะว่ามีคนแปลกหน้ามาให้รีบบอก
ครับ
นะคะแล้วก็ป้าก็จะนั่งอยู่ตรงนี้หน้าประตูนะคะ
ครับ อืม
เพราะว่าประตูนี้ต้องเปิดเพราะว่าเราเป็นสำนักงานใช่ไหมคะ
ครับ อืมครับ
มานั่งหน้าประตูเพื่อรอลูกค้า
อืม
นะเพราะห้องเราว่างแต่ว่าถ้าป้าไม่นั่งประตูนี้ก็จะปิดประตูนี้แล้วไปนั่งหน้าประตูหน้า
ครับ อืม
นะคะเพื่อที่จะดูคนแปลกหน้า
ครับ ช่วงที่โจรเข้ามาขโมยของประตูนี่คือเปิดอยู่ตลอดเวลาแต่ป้านั่งอยู่ข้างใน
ใช่ค่ะใช่
แต่หลังจากที่เขาเข้ามาขโมยของแล้วประตูนี้ก็ปิดไว้ตลอดเลยแต่บางวันบางครั้งป้าก็จะนั่งอยู่ข้างในก็คือจุดนี้
ป้าก็จะปิด ค่ะปิดตลอด ใช่ค่ะ
คือจุดนี้ที่คุณป้านั่งอยู่
ใช่ค่ะ
นะครับถึงแม้ว่าประตูจะปิด
ค่ะ
เพื่อที่จะดูกล้องวงจรปิดที่จับภาพในแต่ละที่แต่ละตึกด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วตึกอื่นๆล่ะครับป้า
ตึกอื่นๆก็ปิดประตูไว้
ตึกอื่นอย่างเช่นตึกนู้น
ค่ะก็ปิด
ก็ปิดประตูไว้เหมือนกัน
ใช่ค่ะปิดประตูไว้แล้วก็
แล้วมีคนไปนั่งดูไหมครับ
ไม่มีคนไปนั่งดูเพราะป้าจะนั่งดูอยู่หน้ากล้องโทรทัศน์นี่เพื่อที่จะดูว่า
อืม
ประตูหน้านั้นใครเข้ามาถ้ามีคนเข้ามาป้าก็จะมายืนอยู่ตรงนี้
ครับ ครับ
ดูว่าเขาจะไปตรงไหน
ครับเห็นคุณป้าบอกว่ามีการสังเกตพฤติกรรมของคนที่เข้ามาในหอมีการสังเกตยังไงครับป้า
ค่ะ ก็ คนที่เป็นคนนอกนะพฤติกรรมก็คือว่าจะ มองหลุกหลิก
อืม
นะคะก็จะมองซ้ายมองขวาเหมือนสำรวจ
ครับ
นะเราจะรู้แล้วล่ะคนนั้นไม่ใช่คนข้างใน
ครับผม
นะแต่ว่าถ้าคนข้างในหอพักเนี่ยป้าจะจำได้
ครับ
นะถ้าแปลกหน้ามานั่นแหละนะถ้าเขาแบบว่ามาไม่ดีเขาจะมองซ้ายมองขวาสำรวจทิศทาง
ครับ ครับ
นั่นแหละ
หากมีคนเข้ามาป้ามีการพูดคุยกับเขายังไงบ้าง
ป้าก็จะถามว่ามาหาใคร
อืม
นะถ้ามาหาก็ให้เจ้าของโทรศัพท์ให้เจ้าของห้องลงมา
ครับ ครับ
แล้วถึงจะให้ขึ้นได้ต้องเจ้าของห้องต้องลงมารับให้รู้ว่าเจ้าของห้องคือใครแล้วไปอยู่ห้องไหนคนที่มาไปอยู่ห้องไหน
อืม ครับ อืม อืม
ขอให้ได้รู้ว่ามาอยู่ห้องไหนป้าไม่ได้ปิดกั้น
ครับ
นั่นแหละ
ภายหลังที่มีคนเข้าไปขโมยของตามห้องต่างๆป้าได้มีการแจ้งเตือนกับคนที่พักอาศัยยังไงบ้าง
ก็แจ้งนะป้าแจ้งว่ามีคนร้ายเข้ามางัดแต่ก็ต้องช่วยกันระวัง
ครับ
นะถ้าผิดสังเกตก็ให้โทรบอกนะ
อืม
แล้วก็ป้าจะแจ้งป้าจะไปเอง
ครับ
นะคะก็มีคนโทรบอกว่าคุณป้าตอนนี้มีคนแปลกหน้ามาตึกนี้ตึกนี้ป้าก็จะไป
อืม ครับ ครับแล้วคนส่วนใหญ่ล่ะครับมีการควบคุมหรือว่าดูแลความปลอดภัยห้องของตัวเองยังไงบ้าง
บางห้องเขา ก็จะ หาที่ครอบมาครอบ
ครับผม
กุญแจอีกทีหนึ่งเขาก็ระวังตัวเขาเอง
ครับ อืม
นะคะเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยที่นี่จะไม่เกิดเหมือนกับว่าเขาอยู่กันอย่างสบายไม่มีเคยมีอะไรเพราะเรามีระบบคีย์การ์ดและประตูหน้าเราก็ปิดเวลากลางคืนประตูหน้าเราจะปิดแต่ว่ากลางวันนี้ก็จะมีคนอยู่ร้านค้าข้างหน้าเขาก็จะช่วยดูให้
อืม ครับ อืม ครับ ครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งผู้เสียหายนะครับที่ถูกโจรนั้นเข้ามางัดห้องแล้วก็ขโมยทรัพย์สินไปซึ่งเป็นพระใช่ไหมครับพี่ลุงครับ
ค่ะ
รวมไปถึงออมสินแล้วก็นอกจากนี้ยังมีอะไรอีกบ้างโทรศัพท์มือถือนะครับตอนนี้จับคนร้ายได้แล้วเป็นยังไงครับรู้สึกยังไงบ้าง
ค่ะ โทรศัพท์ค่ะ ก็รู้สึกดีใจนะคะที่คนร้ายอย่างน้อยคนร้ายก็โดนมาทำโทษค่ะจะได้ไม่ต้องไปทำที่อื่นอีกค่ะ
ครับ ครับผมในส่วนของคุณป้าครับตอนนี้มีการจับคนร้ายได้แล้วครับซึ่งเป็นเจ้าของหอพักเป็นยังไงบ้างครับป้ารู้สึกยังไงเมื่อจับได้แล้ว
ป้าดีใจนะที่จับคนร้ายได้เพราะว่าเราจะได้โล่งใจไปทีเหมือนกับว่า
ครับ
มันไม่ใช่ว่าหอพักเราหอพักเดียวหอพักเราเพิ่งเกิดแต่ว่าหอพักอื่นๆเขาโดนกันมามากแล้วแล้วจับคนร้ายไม่ได้นะ
ครับ ครับ
ป้าก็ต้องขอขอบพระคุณนะทีมข่าวระวังภัย
ครับผม
นะคะและทีมงานที่ได้ช่วยเหลือนะติดตามเรื่องนี้ถ้าไม่ได้ทีมข่าวระวังภัยติดตามเรื่องนี้
ครับ
ความกระจ่างยังไม่เกิด
ครับผม
นะคะเพราะว่าทีมข่าวระวังภัยติดตามให้ นะคะถึงได้ตัวคนร้ายมานะเพียงแค่2
ครับ
อาทิตย์ นะถึงได้ตัวคนร้ายมา
ครับ
ก็ขอขอบพระคุณทีมข่าวระวังภัยนะคะที่ช่วยเหลือนะขอให้ดูแลช่วยเหลือประชาชนต่อไป
ครับ
นะคะขอบพระคุณค่ะ
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งรายนะครับที่รายการโรงพักระวังภัยของเราได้รับร้องเรียนเข้ามานะครับว่ามีคนร้ายเข้าไปงัดห้องภายในหอพักแห่งนี้จนล่าสุดสามารถจับกลุ่มคนร้ายได้เพราะว่ารายการของเรานั้นมีการติดตามประเด็นนี้อย่างต่อเนื่องนะครับหากประชาชนท่านใดมีเรื่องร้องเรียนก็สามารถจะโทรศัพท์เข้ามาร้องเรียนได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 02 338 3636-7 ครับ
ทั้งสองคดีนี้แหละครับเป็นความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะครับที่ร้องเรียนมายังรายการโรงพักระวังภัยนะครับว่าคนร้ายอาละวาดหนักนะครับเข้าไปลักทรัพย์สินของประชาชนในหมู่บ้านต่างๆนะครับรวมถึงงัดห้องพักตามอพาร์ตเมนต์ในอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับหลังจากนั้นทีมข่าวระวังภัยก็ได้ลงไปตรวจสอบในพื้นที่ครับพร้อมทั้งจะประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่ไปตรวจสอบเพื่อเร่งติดตามจับกุมคนร้ายนะครับในที่สุดก็สามารถคลี่คลายคดีได้ทั้งสองคดีครับหากประชาชนท่านใดนะครับได้รับความเดือดร้อนต้องการความช่วยเหลือก็สามารถร้องเรียนมาได้ที่รายการโรงพักระวังภัยครับที่หมายเลข 02 338 3636-7 ครับวันนี้โรงพักระวังภัยต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ